ครับสวัสดีครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงหลวงพ่อโตปีสามสามตอกโค๊ตนะครับ หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงหรือพระพุทธไตร นะครับ รัตนนายก จังหวัดอยุธยา ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้ไม่ทันหลวงปู่ดูปลุกเสก นะครับไม่ทันนะครับ สำหรับผมเองเนี่ยเรียนประวัติศาสตร์มาก็ศึกษามาเยอะก็คือ น่าจะเป็นพระที่พระนางจามเทวี หรือเขาเรียกว่าพระ พระนางหรือเจ้าแม่สร้อยดอกหมากก็คือองค์เดียวกันนะครับตามประวัติที่ผมศึกษามานะครับ ก็คือเป็นผู้สร้างไว้ นะครับก็คือหลวงพ่อโต วัดพนัญเชิงศิลปะ จีนนะครับหรือคนจีนที่เขาเรียก อีกชื่อหนึ่งก็คือจังหวัดอยุธยาก็คือ ซัมปอกงนะครับก็จะมีพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรซ้ายและขวาด้านล่างจะเขียนพศสองห้าสามสาม จะมีการต่อโค้ดด้านล่างนะครับ โค้ดที่ต้องเป็นโค้ดตอกนะครับไม่ใช่เป็นโค้ดแกะ เวลามองลงไปจะเป็นเสี้ยนสำหรับเหรียญนี้นะครับที่ผม ให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็น่าจะแยกออกมาเนี่ย มีทั้งตอกโค้ดและไม่ตอกโค้ด ลักษณะเหรียญก็จะคล้ายกับหลวงปู่ดูแต่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า เหรียญหลวงปู่ดูเนี่ย จะเป็นปีสามสองแต่อยากให้เพื่อนๆดูรายละเอียดโลหะนะครับ ว่าโลหะในยุคปีสามสามเป็นอย่างไร นะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำ จะมีกะไหล่ทองด้วยนะครับและก็น่าจะมีเนื้อเงินด้วย สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ พระโมคคัลลานะพระสารีบุตรซ้ายและขวา นะครับ เป็นรูปพระพุทธเจ้าปางสะดุ้งมารศิลปะไปทางจีนนะครับดูหูเหรียญให้ดีนะครับดูหูเหรียญให้ดีบางบล็อกที่ผมเห็นเนี่ยนะครับอย่างที่พูดเลยเนื่องจากปริมาณเยอะก็จะมีเส้นขีดหรือเส้นแตก นะครับจากที่หูนะครับวิ่งขึ้น วิ่งขึ้นไปด้านบนเหรียญนี้มีเก๊นะครับ เหรียญหลักร้อยยังมีเก๊เลยครับต้องบอกว่าเหรียญของท่านนี้มีเก๊ดูพื้นผิวโลหะนะครับเป็นการรมดำแต่เป็นรมดำบางๆเนื้อโลหะจะเป็นสีอย่างนี้เลย ถ้าเป็นของหลวงปู่ดูเนี่ยต้องบอกว่า ปีสามสองเนี่ย นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองสามหมื่นบาทเลยนะครับแล้วแต่ความสวย เพื่อนๆดูกันไว้นะครับลักษณะคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่นะครับ สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้ดูง่ายลองดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังดูหูเหรียญ นะครับดูก็ ด้านหลังนะครับ จะมีเส้นแตกที่ผมชี้อยู่นะจะแตกไปขวาแล้วก็จะแตกไปซ้ายขึ้นไปข้างบนนะครับ นะขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวผมจะลองขยายดูว่าจะเห็นไหม ก็จะเห็นลางๆนะครับเห็นลางๆที่ยันกลมๆด้านบนตรงนี้นะครับ รอบๆเหรียญนี้ก็จะมีรัศมีกระจายเกิดจากแรงกระแทกเพราะว่าเป็นเหรียญ ปั๊มนะครับตัดข้างนะครับอลองดูให้ดีนะครับ ต้องบอกว่าเหรียญนี้ก็เป็นผิวประหลอด เป็นรมดำบางๆสวยงาม ก็เป็นพระอีกองค์หนึ่งที่ผมนับถือ มากๆก็คือหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง แต่เพื่อนๆมีเจอไว้ก็หาเช่าได้นะครับไม่แพงแต่เก๊ครับดูให้ดี ด้านข้าง มองชัดๆนะครับที่อาสนะก็จะมีเส้นแตก นะเส้นที่ใต้ฐาน บนฐานบัวก็จะมีเส้นแหลมๆแตกออกมานะครับมาถึงพระสาวกนะครับ ส่วนเหรียญรุ่นนี้ต้องบอกนิดนึงนะครับว่ามีทั้ง ลมดำ กะไหล่ทองและก็น่าจะมีเนื้อเงินด้วย ดูผิวโลหะนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเอียงให้ดู ดูนะครับ จะเห็นนะครับว่ามีเส้น มีความเหลื่อมเหรียญนี้ถ้าเกิดผมลงกล้องลงไปแล้วเนี่ย จะบอกได้เลยนะว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างสวยงาม ก็คือผิวรมดำเป็นธรรมชาติ ดูโค้ดนะครับโค้ดต่อ เป็นโค้ดต่อ โค้ดต่อ ข้างใต้นะครับ ลองดู ดูนะครับ ต้องกลับให้ดูบางทีบางมุมปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นเส้นเห็นเสี้ยนเลย นะครับ ความเหลื่อม นะครับ เวลาเพื่อนๆดูก็ที่สำคัญเลยเหรียญเนี่ยเวลาดูปั๊บดูมุมของเหรียญดูหูเหรียญนะครับว่ามีความคมชัดไหมการตัดทุกอย่างเลยเป็นเหรียญอาร์ม นะครับเป็นเหรียญอาร์ม ก็ ราคายังไม่แพง สองสามร้อยบาทในศูนย์พระเครื่องก็น่าจะต่อโค้ดสวยๆก็น่าจะประมาณห้าร้อยบาท นะครับ ดูผิวโลหะ มีหลายบล็อกนะครับที่ผมเอียงให้อยู่เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีเส้นแตก นะครับขอบขอบข้างๆเหรียญเนี่ย จะมีเส้นรัศมี เส้นขนแมวเนี่ยวิ่งรอบเหรียญเลยนะครับกระจายรอบเหรียญดูเหรียญนะครับปิ้นไม่มาก จะเป็นลักษณะการปิ้นแบบตื้นๆส่วนที่กอไก่ที่เราเห็นนะครับจะมีเส้นแตก ที่กอไก่ เส้นแตก เส้นก็จะวิ่งมาชนขอบยันโค้งๆเนี่ยนะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งจะมีเส้นด้านข้างบางบล็อกก็มีบางบล็อกก็จะไม่มีแต่บางบล็อกที่ ชุบ กระไหลทองเนี่ยอาจจะมองไม่เห็น หรือเห็นเป็นลางๆนะเพื่อนๆดูนะครับดูให้ดีตัวอักษรทั้งหมดเนี่ยนะต้องบอกนิดหนึ่งนะครับ ผมเคยเห็นเหรียญเก๊อยู่มาบ้าง นะครับ ต้องบอกว่าพระสายอยุธยานี่ ต้องบอกเลยว่าเก๊ดีเหมือนกันนะครับในหลายๆรุ่น ตามเส้นต่างๆตัวอักขระเนี่ยนะครับ จะต้องไม่มีความเป็นแท่งนะครับ ก็คือพูดง่ายๆตัวอักษรเนี่ยจะต้องมีตัวคือตัวอักษรทั้งหมดเนี่ย เวลาเราลงกล้องลงไปเนี่ยเราจะเห็นผิวขรุขระตามตัวอักษร ก็จะเป็นลักษณะเป็นคลื่น เป็นนูนต่ำนูนสูงนะหรือว่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเม็ดเม็ดขึ้นตามตัวอักษรโดยเฉพาะภาษาจีน นะครับเราเห็นชัดเลยนะครับ เพื่อนๆลองดูแล้วกันถ้าเจอก็ถ้าไม่ใช่ก็อย่าเช่าไม่มั่นใจก็อย่าเช่าเหรียญยังไม่แพงนะครับ ไม่ทันหลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นพระที่ น่าใช้ ก็ยังทันอาจารย์ หลายๆท่าน ดังๆในอยุธยาที่มาปลุกเสกนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตาม ถ้าคิดว่าไร้สาระก็ให้ข้ามไปนะครับขอบคุณครับ